อย่าพึ่งเป่า
ต่อจากเมื่อวานนี้ครับ มาดูกัน
เดี๋ยวไปตัวนั่นก่อนจะพึ่งเป่า มาแม่จะพาไปเป่า
อันนี้เป็น
มาแม่จะพาไป
เลขน้ำมนต์ของคุณกาญจนาครับ ครับที่ทำต่อจากเมื่อวานนี้ก็ใคร ตาได้ตาดีก็ดูเอาครับ ใน ขันน้ำมนต์นี่ครับ ต่อจากเมื่อวาน อันนี้เป็นเมื่อวานนี้ที่ให้ ที่ลง YouTube ไป นี่ครับที่ลง YouTube ไป อันนี้เป็น เลขที่ทำได้ลง YouTube ลง TikTok ฮะ นี่ครับ อันนี้ติดตามมานะครับ